ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 20 Thailand Wiz ช่องที่รวมทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวเจาะลึกบอกเล่ารายละเอียดอย่างครบถ้วนเพื่อคนรักรถทุกคนหากคุณชอบรถเล็กรถประหยัดน้ำมัน หรือกำลังมองหารถคันแรกที่เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Suzuki Alto 660 รุ่นปี 2025 รถคันจิ๋วแต่แจ๋วที่มาแรงในญี่ปุ่น และเริ่มได้รับความสนใจจากคนไทยมากขึ้นทุกวัน Suzuki Alto 660 ปี 2025 เป็นรถยนต์ขนาดเล็กประเภทเคกา ซึ่งได้รับการออกแบบมาให้เหมาะกับการใช้งานในเมือง ด้วยขนาดที่กระทัดรัดแต่มีฟังก์ชัน การใช้งานที่หลากหลายรูปทรงภายนอกยังคงเน้นความเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความน่ารักน่าใช้ตัวรถมีความยาวเพียงประมาณ 3.4 เมตร ความกว้างประมาณ 1.48 เมตร และความสูงประมาณ 1.5 เมตร พร้อมฐานล้อสั้นเพื่อความคล่องตัวในการขับขี่ในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ดีไซน์ของ Suzuki Alto รุ่นใหม่นี้เน้นความมินิมอลไฟหน้าแบบเลดทรงกลม พร้อม Daytime Running Light ที่ผสมผสานความคลาสสิกและความทันสมัยเข้าไว้ด้วยกันกันชนหน้าออกแบบ ให้ดูโค้งมนรับกับตัวถังไฟท้ายดีไซน์ใหม่ อยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้น เพื่อเพิ่มการมองเห็นในระยะไกล พร้อมสปอยเลอร์หลังที่เสริมความสปอร์ตให้กับรถเล็กคันนี้ได้อย่างลงตัว ในส่วนของภายในห้องโดยสาร Suzuki Alto 660 ได้รับการออกแบบ ให้ใช้งานได้ง่าย และมีความทันสมัย แม้จะเป็นรถไซส์เล็กวัสดุภายในใช้โทนสีสว่าง และวัสดุพลาสติกคุณภาพดีทำให้รู้สึกโปร่งโล่งแม้อยู่ในพื้นที่จำกัดแผงคอนโซลหน้าดีไซน์แบบเรียบง่าย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ พร้อมระบบนำทางและกล้องมองหลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสามก้านหุ้มยูรีเทนเบาะนั่งใช้วัสดุผ้าคุณภาพดีปรับเอนได้ทุกตำแหน่งแม้เบาะจะไม่ใหญ่ เท่ารถซีดานทั่วไป แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานสำหรับผู้โดยสาร 4 คนแบบสบายๆ แถมยังมีช่องเก็บของเล็กๆ น้อยๆ ซ่อนอยู่รอบคันไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าใต้เบาะหรือประตูทั้ง 4 ด้าน จุดเด่นของ Suzuki Alto 660 ปี 2025 คือเครื่องยนต์ ขนาด 660 cc แบบ 3 สูบที่มาพร้อมระบบ Mild Hybrid ในบางรุ่น ซึ่งช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยมตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 27-30 กิโลเมตรต่อลิตรในรุ่นพื้นฐานและมากกว่า 35 กิโลเมตรต่อลิตรในรุ่นไฮบริดเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับระบบเกียร์ CVT ให้การขับขี่ที่ลื่นไหล ไม่มีสะดุดเหมาะกับการใช้งานในเมืองอย่างแท้จริง ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Torsion Beam ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ และรองรับสภาพถนนที่หลากหลายแม้จะเป็นถนนขรุขระในเมือง ก็ยังสามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีเบรกหน้าแบบดิสเบรกและเบรกหลังแบบดรัมเบรกระบบเบรก ABS และ EBD มีมาให้เป็นมาตรฐานทุกเกรด ความปลอดภัยถือว่าเป็นจุดที่ซูซูกิให้ความสำคัญกับรถรุ่นนี้เป็นอย่างมาก เพราะในรุ่นปี 2025 ได้ติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มาอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน ระบบเตือนการชน ด้านหน้าระบบเตือนออกนอกเลนกล้องมองรอบคันระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว นอกจากนี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์รอบคัน ช่วยให้การจอดรถในพื้นที่แคบง่ายขึ้น กระจกข้างปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว ในตัวและระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อเดินห่างจาก